สวัสดีครับ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเดิมนะครับ กับรายการ รู้อย่างนี้รวยไปนานแล้วนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมเดีย Idea Trade ครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยนะคะ
สวัสดีครับ S ครับ
วันนี้ อะไร
วันนี้หัวข้ออะไรครับน้องเอส
ประสบการณ์แชร์ประสบการณ์การสอบ ตัว investment consultant แล้วกัน คือหรือว่า license คือเรียกว่า license IC
อืม
สำหรับเป็นแบบที่ปรึกษาให้คำแนะนำการลงทุนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ฟังคลิปนี้แล้ว คนที่จะเริ่มลงทุนเนี่ย
ครับ
ควรสอบไหม 2 ในเมื่อ S อ่ะเคยลงทุนมาแล้ว แล้วเรียนป.โทแล้ว ถูกไหม S เรียนป.โทจบทางด้านเกี่ยวกับการเงินมาถูกไหม
ใช่ครับ
ก่อนสอบที่คือ
ครับ
S ลงทุนอยู่แล้ว กับหลังสอบ คิดว่ามุมมองการลงทุนเปลี่ยนไปไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ที่มาฟังคลิปนี้จะได้2คำตอบแน่ๆแล้วว่าคุณฟังคลิปนี้แล้วจะได้อะไรอ่ะเดี๋ยวเชิญน้องเอส
ครับ
follow ยาวเลยครับ
เส้นทางการเป็นinvestment consultant หรือว่า IC นะครับ หลักๆก็จะมีแค่4อันเลยง่ายๆเลยครับหนึ่งเลยคือตั้งเป้าหมายวัตถุประสงค์ของเราคืออะไรหนึ่งเลยคือ ตัวที่หนึ่งคือ goal ตั้งเป้าหมายวัตถุประสงค์ เรา อยากสอบ license เพื่อมาทำงานเป็น marketing หรือ2สอบมาเพื่อวัดประเมินความรู้ความสามารถของตัวเอง อะไรประมาณนี้ครับ อันที่2เลยก็คือการเตรียมตัวในการสอบแล้วก็อ่านหนังสือทาง YouTube ครับ ห้องสมุดมารวยเดี๋ยวนี้มันจะมีห้องสมุดหนังสือเนาะให้อ่านออนไลน์ฟรี หรือถ้าแบบคนที่มีเวลาน้อยก็จะเป็น ลงคอร์ส แบบติวเตอร์อะไรประมาณนั้นครับ
ค่ะ อืม
อันที่3 action ก็คือการไปสอบ อันที่4สอบเสร็จแล้วก็ได้ license แล้วก็สอบผ่านแล้วก็ไปเป็น กลับมาที่ เป้าหมายครับว่าเราจะกลับมาทำงานหรือว่าประเมินความสามารถในการเรียนรู้ เนี่ยครับทั้ง อันนี้คือหมดแล้วสไลด์ที่เตรียมมาคือผมก็พูดนี่หมดแล้ว แล้วก็หลักๆเนี่ยผมจะเตรียมตัวค่อนข้างเยอะก็จะมีการทำเลคเชอร์ของตัวเอง มีหนังสืออ่านเองประมาณ1,000
ค่ะ
กว่าหน้าอะไรเงี้ย
โอ้พันกว่าหน้า
ครับแล้วก็ อันที่2ก็กฎระเบียบอันนี้ประมาณนี้ครับ ที่เตรียมไว้
อืม
ครับ ก็จะตอบถามพี่เดียว่า ก่อนสอบกับหลังสอบเนาะ คือผมคิดว่านักลงทุนเนี่ย ควรจะสอบเพื่อประเมินความรู้ อันเนี้ยผมคิดว่าควรเพราะว่าข้อสอบเนี่ยมันจะเป็นข้อสอบแนว ทำความเข้าใจ ซะเยอะมันจะเป็นหนังสือที่แบบ อ่านเอาอ่านมาปุ๊บเราลงทุนเพื่ออะไร แล้วเราก็ทำความเข้าใจกับตลาดหลักทรัพย์อะไรเงี้ยกับการลงทุนทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหุ้นฟิวเจอร์อะไรเงี้ยครับ เช่นตัวอย่างของฟิวเจอร์นะครับเช่น ข้อสอบก็จะประมาณว่า ถ้าเราลงทุนไปแล้ว เราจะโดนเรียก call margin ที่ระดับเงินเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ นักลงทุนถ้าบางคนก็อาจจะรู้บางคนก็อาจจะไม่รู้อะไรเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นพื้นฐานที่ดีครับประมาณนี้ครับ ส่วนหลังสอบเสร็จแล้วเนี่ย แตกต่างยังไงคือที่จริงผมว่ามันเป็นทฤษฎีเนาะแต่ถ้าแบบจะต้องมาเทรดจริงๆอ่ะ มันก็จะช่วยให้เรา basic เหมือน basic เราแน่นอ่ะมันก็ดีครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าในทางปฏิบัติในการ action ในการเทรดมันก็จะอีกเรื่องหนึ่งผมก็เลยคิดว่า ก็คือถ้าคำแนะนำโดยตรงส่วนตัวจริงๆอ่ะควรจะสอบ ครับแต่ว่าถ้าในทางปฏิบัติมันก็ต้องมีประสบการณ์ในการเทรดอีกทีหนึ่ง ควบคู่กันไปประมาณนั้นครับ
ช่วยแบบเหมือนกับแชร์เทคนิคว่าแบบเอ้ยจะทำยังไงให้สอบผ่านเมื่อกี้ได้ยินบอกเอสบอกว่าหนังสือเป็นพันหน้าคือตอนนี้คนที่ฟังอยู่ก็คงแบบอะไรนะพันหน้าเหรอจะอ่านไหวไหม งานก็ทำอยู่นะแล้วจะทำยังไงให้เราแบบ เออเหมือนเป็นทางลัดหรือเป็นเทคนิคไหมที่จะให้เขาอ่านหนังสือเราไปสอบได้
จริงๆจริงๆ trick เนี่ยคือผมอ่านแบบ skim ก็คืออ่านหนังสือ แบบผ่านๆแบบเป็นหัวข้อก็จับประเด็นหัวข้อหลักๆว่ามันมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งนะครับอันนี้คืออ่านเอง
อืม
อันที่สองผมแนะนำให้ไปฟังจาก YouTube มันจะมี YouTube ช่องคุณ
ค่ะ
อลงกรณ์หรือหลายๆช่องก็ได้เขาก็จะเหมือน เป็นสรุปจากหนังสือมาให้อีกทีหนึ่งผมก็เปิดฟังเอาแล้วก็ปรับ speed เป็นประมาณคูณ 1.5 คูณ 2 ประมาณนั้นครับแล้วก็อันที่3เลยคือต้องฝึกทำข้อสอบ
อืม
อันนี้ฝึกทำข้อสอบจาก YouTube ก็ได้เขาจะมีเฉลยข้อสอบแล้วก็ทำ แล้วก็อีกอันนึงคือเวลาเราสมัครสอบไปอย่างไม่ว่าจะเป็นสถาบันสอบชื่อว่า ATI กับ AIMC มันจะมี2สถาบัน เวลาสมัครสอบเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะมี แบบฝึกหัดให้เราทำ ถ้าเราสมัครออนไลน์นะครับแต่ผมเห็นบางคนก็คือไปสมัครเลยแล้วไปสมัครหน้างานอันเนี้ย
ค่ะ
ไม่ก็คือเขาก็จะไม่ได้แบบมี ID ให้เราให้ได้ทำลองทำข้อสอบเพราะว่าตอนผมสอบเสร็จเนี่ย ก็มีคนสอบไม่ผ่านเยอะนะ ถ้าในมุมมองผมเข้าห้องไป10-20 กว่าคนก็มีคนสอบไม่ผ่าน ผมว่าน่าจะครึ่งๆเลยนะคือข้อสอบมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมันเป็นข้อสอบความจำแต่ว่าต้องใช้ความเข้าใจด้วย คือถ้าแบบอ่านเพื่อไปท่องจำแล้วสอบผมก็ว่ามีสิทธิ์ไม่ผ่าน
อืม
ใช่ก็มีความเข้าใจนิดนึงแล้วก็ ถ้าคนไม่มีเวลาเลยจริงๆก็ต้องลงคอร์สติวเตอร์แต่นี่ผมแบบไม่ได้ลงไม่ได้เสียอะไรเลยเสียแค่ค่าสมัครสอบอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่แบบประหยัดงบหรือชอบแบบศึกษาด้วยตนเองถ้าคนแบบเวลาน้อยก็ต้องลงคอร์สก็คือสมัครตาม ATI หรือ AMC ได้เลยกับสถาบัน มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้นมาครับ ประมาณนั้นแล้วก็พยายามทำเลคเชอร์สรุปไว้เป็นของตัวเองผมว่ามันดีที่สุดคืออย่างน้อยมันดีกับตัวเราคือเราเก็บไว้ใช้
อ่า
ปี2ปีผ่านไปเราก็รู้ว่าเราทำอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยคือผมจะชอบเลคเชอร์ชอบโน้ตไว้อะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ
หนังสือที่เอ็ดหามาอ่านนะคะเป็นหนังสือแบบออนไลน์ใช่ไหมคะเป็นอีบุ๊ก
ใช่ ใช่มันจะเป็นหนังสืออย่างตัว IC Plane อ่ะมันจะมีสอบทั้งหมด3เล่ม3เล่มเนี้ยมันก็ประมาณพันกว่าหน้าก็คือเข้าเป็นสมาชิกของ set.or.th แล้วก็ไปที่ห้องสมุดมารวยคือถ้าคนชอบอ่านจริงๆก็สามารถไปยืมหนังสืออ่านก็ได้ครับที่ห้องสมุดมารวยอย่างผมออนไลน์ปุ๊บผมก็แค่สมัครแล้วก็กดเข้ามาเป็น
ค่ะ
bookshelf มันก็อ่านออนไลน์ได้
แล้วการสอบ
น่าจะ
IC อะค่ะ อ่าคือรู้ว่าตอนเนี้ยมันมีแบบหลาย license เอ็ดมีแนะนำไหมว่า license แรกที่แบบ นักลงทุนน่าจะต้องไปสอบอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ถ้าเป็นสาย Marketing ก็จะเป็น IC เขาจะเรียกเป็น IC Com IC Plane สำหรับ
IC Pay
เป็น Marketing ใช่ครับแล้วมันจะมีแบบ สอบแบบใบกองทุน กับตัว TFEX มันจะเป็นหุ้นกองทุน TFEX เนาะมันก็จะเป็น IC Complex 1 IC Complex 2 IC Complex 3 ที่มันจะแตกต่างคือเราสามารถแนะนำการขายกองทุนได้กับขาย ตัวสัญญาณ future ได้พวก option ได้ครับอันนี้คือเบื้องต้น
ค่ะ
แต่ถ้า Advanced ขึ้นต่อไปมันจะเป็นพวก IP หรือว่า investment planner คือแบบเริ่มแบบวางแผนการลงทุนให้แล้วอะไรประมาณนี้ครับ หรือถ้าจะมากกว่านั้นไปเลยก็จะเป็นแบบพวก CFP ที่ปรึกษาการเกี่ยวกับพวกการเงินไปเลยแล้วก็พวก CISA CFA อะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่ว่า เพื่อนๆหรืออะไรเงี้ย วางแผนตั้งเป้ายังไงมันไปถึงพวก CISA CFA มันก็จะเป็นแบบพวกแนว Fund Manager อะไรประมาณนั้นครับ
แล้ว mindset ระหว่างก่อนสอบกับหลังสอบในเรื่องของเกี่ยวกับการลงทุนต่างกันไหม
คือผมคิดว่ามันจะทำให้เรา basic มันแน่นขึ้น ถ้าถามผม ผมคิดว่า มันดีขึ้นนะคืออย่างน้อยเราก็รู้ว่าเราจะทำอะไรเช่น เราสมมุติเราเทรด future เราจะรู้ว่าเราโดน call ตรงไหนมันก็จะเป็นจุดข้อให้เราระวัง อะไรเงี้ยครับ
อืม
อืมเหมือนรู้กฎเกณฑ์มากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ผมว่า ใช่ใช่มันจะรู้กฎระเบียบแบบเป๊ะขึ้นแล้วเราต้องทำอะไรไม่ทำอะไรอะไรเงี้ย ครับ
อืม
ผมคิดว่ามันดี แล้วก็อ๋อเพราะว่าบางทีบางอันมันเป็นคำนวณแบบ คำนวณหา warrant อะไรเงี้ย มันก็ คือในชีวิตถ้าคนไม่ได้เทรด warrant มันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันรู้ไว้มันก็ดีกว่าเพราะฉะนั้นถามผมว่า mindset มันก็ต้องเป็นทางที่บวกอยู่แล้วเพราะมันจะมีกฎเกณฑ์กฎระเบียบที่มัน เรารู้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ ครับก็จริงๆก็อยากแนะนำให้สอบเพราะว่าค่าใช้จ่ายสอบก็ไม่ได้แพงมากไอ้สามใบนี้มันก็ประมาณแบบ ใบละ950 1,000 2,000สามใบมันรวมกันก็ประมาณ 3,000อะไรเงี้ยแต่ถ้าสอบหุ้นอย่างเดียวก็แค่1,000 1,200แค่นั้นเอง
อืม
แต่ว่าเราได้กับ
แล้ว
ค่าความรู้ที่จ่ายไป1,200อ่ะดีกว่าไปเสีย ค่าความไม่รู้ในอนาคตที่มากกว่า1,200 บาท
ดีครับ อืม แล้ว S สอบนอกจาก IC S ก็ไปสอบตัว Paper 3ด้วยใช่ไหม Complex ไหม
paper สามของ Complex ก็คือ TFEX กับ
อืม
option ครับ อันนั้นก็ผ่าน
อืมเป็นไง
อันนั้นจะเป็นแนวคำนวณเลยครับอันนั้นผมว่าคำนวณจะ
อ๋อเป็นคำนวณ
จำนวนเยอะกว่าอันแรกเยอะมากมันจะเป็นแบบคำนวณ TFEX เลยคำนวณแบบ option เลยอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบตราสารอนุพันธ์เลย อันนั้นคำนวณ
ค่ะ
future เลยก็สัญญาหนึ่งสมมติกำไรเทรดมาสอง
อืม
con
อืม
ซื้อไปซื้อที่ราคา900
อืม
long ที่ราคา900ไปขาย905จำนวนสัญญาหนึ่งถ้าราคาปิดไปที่905เราจะกำไรขาดทุนเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นสำหรับคนที่จะเทรด
อืม
TFEX
อืม
ผมว่ามันก็ดีนะเวลาสมมติเราอ่านหนังสือปุ๊บเราไปสอบผ่านปุ๊บเราก็มีความมันจะเรื่องของความมั่นใจด้วยครับผมว่า confidence
อืม โอเค
สำคัญแล้วเวลาปุ๊บเราไปฟังรายการพี่เดียปุ๊บแต่ Trinity ต่อปุ๊บเราก็รู้แล้วว่ามันควรจะ เราก็จะเข้าใจง่ายขึ้นมันไปในทิศทางเดียวกัน
อยากรู้ว่าอ่ะอันนี้ที่ไปสอบกองทุนล่าสุดไปสอบกองทุนมาด้วยเนาะ
ผมอันนี้ไม่ผ่านนะผมขาดไป1 คะแนนนะ
เออเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรดีแล้วเป็นสิ่งที่ดีนะจริงๆแล้วถ้าเกิดเอส
มัน
สอบสามผ่านได้นะโหมันจะเทพเกินนะเออมันต้องมีพลาดผิดพลาดบ้างต้องผิดพลาดบ้าง
มันเป็นข้อสอบแบบอารมณ์ประมาณข้อใดไม่ใช่เยอะแล้วก็ช้อยช้อยหนึ่งสองสามก็จะเป็นไม่ใช่เยอะผมจะไม่ค่อยถนัดภาษาที่มันกำกวม มันอาจจะแบบเราอาจจะไม่แม่นขนาดนั้นแต่จริงๆก็
อืม
ค่ะ
จริงๆจริงๆใบเนี้ยเป็นใบเขาบอกเป็นใบที่ง่ายที่สุดนะแต่เป็นใบที่ผมไม่ผ่านนะ
อืม มันเป็นเพราะอย่างไรไหม S ครับก็คือจริงๆแล้วที่ S สอบผ่านใน2ใบแรกได้ง่าย เพราะว่า S มีประสบการณ์การลงทุนก่อนอยู่แล้ว
จริงๆตัวที่ผมสอบอะคือผมสอบไอตัว
เกี่ยวไหม
P3 ก่อน TFEX อันนั้นผมมีประสบการณ์แล้วผมสอบโอเคแต่ตัว P1 จริงๆผมอ่านเยอะนะอ่านเยอะมากนะอ่านแบบผ่านหน้าแล้วผมก็ทำข้อสอบหรือฟังอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะดูเหมือนจะผ่านได้ง่ายๆแต่ว่าผมใช้เวลากับมันเยอะพอสมควรนะ
อืม ครับ
ก็คือสามใบนี้รวมกันประมาณ18 วันประมาณ2 สัปดาห์
18วันอืม
ประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นคนอื่นบางคนก็อาจจะเป็นเดือนละ
ใช่ๆๆครับ
ใบอะไรเงี้ยใช่ซึ่งจริงๆผมก็อ่านแล้วก็ฟังเลคเชอร์อ่านฟังจำอยู่นะเหมือนผมจะมี
อืม
keyword ในการเลคเชอร์ไว้ประมาณนี้ครับ
โอเคครับ
มันก็เลยเหมือนไม่ต้องแบบไปอ่านเยอะมาก
แล้ว นี่ไงมันก็เลยกองทุน S อาจจะแบบไม่ได้คลุกคลีกับมันหรือไม่
ครับ
ได้แบบ ไม่ได้จับมัน
เป็นไปได้
มาถูกไหมมันก็เลยทำให้แบบอาจจะยังไม่ได้เข้าใจอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
แต่คิดว่าจะไปสอบให้ผ่านนะครับเร็วๆนี้ครับ
ดีใจด้วยครับก็เนี่ยแหละมาสนุกๆกันนะจะได้เราจะได้มี เรียกว่า Idea Trade รุ่นต่อไปอันนี้ก็เป็นตั้งชื่อใหม่เป็น New S Curve Idea Trade ก็ได้เออนี่ชื่อ S พอดีด้วย New S Curve Idea Trade นะ สุดยอดสุดยอดดีใจครับดีใจนะก็เรา
อืม
โอเค
จะได้มาร่วมงานกันแบบอย่างเต็มที่นะครับ license เนี่ยก็เหมาะถึงแม้ตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้ออกเป็นกฎว่าคนที่ลงทุนต้องสอบ แต่จริงๆแล้วเอสก็บอกแล้วว่าคนที่อยากจะลงทุนให้ประสบความสำเร็จหรือ ให้มันมีเรื่องของ shortcut หน่อยให้ลงทุนแล้วแบบเฮ้ยมีโอกาสเติบโตในอนาคตก็ไปสอบ license ต่างๆก่อน
ครับ
ไปสอบเพื่อให้รู้ไม่ต้องทำงานหรอกไปสอบเพื่อให้รู้จะได้คุยกับเขารู้เรื่องเวลาใครมา พูดจะหลอกลวงเราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยคนนี้แม่งหลอกว่ะ
ใช่ครับใช่
อืม
ประมาณนี้เนาะเสียแค่1,000กว่าบาท2,000แล้วก็อ่านหนังสือถ้าไม่มีเวลา ก็ไปนั่งเรียนติวค่าเรียนติวก็ประมาณ 5,000 ได้ไหมกี่พัน 5-6,000
มัน rate ประมาณนั้นเลยพี่มีตั้งแต่แบบ4,000 5,000ถึงบางที
อ๋อ
บางทีก็เป็นหมื่นเลยครับ
อ๋อก็น่าอะก็เสียค่าเรียน ปูพื้นฐานเรียกว่าปรับพื้นฐานแล้วกันเนาะก็
ครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อจะได้แบบเสียน้อยเสียยากมากเสียง่าย
อ่า
นะครับประมาณนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับคนที่อยาก เข้ามาสู่ด้านวงการการเงินหรืออยากมาลงทุนอยากมาทำงานน้องๆที่แบบเฮ้ยจบมาอยากทำงานด้านการเงินก็เป็นเรียกว่าก็เป็นสายที่ทำให้ ลงทุนด้วยตัวเองก็ได้นะครับแล้วก็เรียกว่าแนะนำคนอื่นลงทุนให้ประสบความสำเร็จก็ได้เช่นเดียวกันเนาะประมาณ
จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเหมือนกันนะครับสำหรับที่น้องๆที่จบใหม่เนี่ยผมว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ฝากไว้สำหรับ license ต่างๆแต่อย่างที่พี่บอกไว้ว่าอยากจะบอกว่าการสอบ license ต่อให้สอบผ่านทั้ง3 license มันก็เป็นเรียกว่าเป็นต่อให้น้องสมมติน้องสอบไม่ได้ไม่ใช่พูดผิดน้องไม่เคยมีแล้วน้องมาสอบได้
ครับ
น้องก็จะเป็นคนหนึ่งที่มี license เหมือนกับคนอื่นๆเช่นอาทิเช่น
ครับ
สอบขับรถสมมติ
อ่าใช่ครับ
เราจะขับรถยนต์ เราก็ไปจากที่เราไม่เคยมี license เราก็มาขับรถยนต์ได้ถ้าเกิดเรามี license เนาะเราไปสอบได้ license แต่ในคนที่มี license ใบขับขี่ ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะขับรถดี น้องก็ต้องหาประสบการณ์เพิ่มเติมหรือทุกคนก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมว่าโอเคสมมุติอย่างเช่น
ถูกครับ
ง่ายๆตอนเราไปสอบใบขับขี่เราแค่เหยียบคันเร่งเป็นถอยจอดได้เทียบฟุตบาทได้ท่ามาตรฐาน
ใช่
แต่คำถามคือ ถ้าอยู่ดีๆ เบรกแตก
ทำไง
ทำยังไงหรือหลายๆครั้งที่เราเห็นคนที่ประสบอุบัติเหตุเวลาขับรถขึ้นเขา
อืม
ใช้รถคันเล็กสมมุติเราไม่ได้บุลลีหรือใดๆสมมุติใช้ซิตี้ไปเที่ยว ภูกระดึง ภูกระดึงขึ้นไม่ได้สมมุติไปเที่ยว
จะ
ที่เชียงใหม่ชื่ออะไรนะภูดอยอินทนนท์ดอยอินทนนท์ไปเชียงคานไปใดๆอย่างเงี้ย
นะคะ อืม
เราจะ ขับรถแบบไหนถ้าเกิดเราเหยียบเบรกบ่อยๆผ้าเบรกไหม้ ไอ้พวกเนี้ยมันคือ skill แล้ว มันคือการ practice และที่ว่าเฮ้ยเราต้องแบบเฮ้ยใช้เกียร์ต่ำใช้เกียร์ต่ำยังไงอะไรแบบเนี้ยเช่นเดียวกันในเรื่องของการลงทุนก็ แบบเดียวกันเลย ว่า
ค่ะ
เราสอบ license แล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่เรามี license เพราะฉะนั้น ไม่ใช่หยุดความรู้ที่แบบเฮ้ยกูมี license แล้วกูเก่งแล้ว มันยังมีอีกน้องเพิ่งแค่ก้าวเข้าแรกสู่วงการการลงทุน นะงั้นและยุคนี้มันจะมีเรื่องของยุค AI ยุคของ Data ยุคของหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้น มันจะมีคำพูดหนึ่งที่พี่ชอบพูดในปัจจุบันเนี่ย การใช้ชีวิตเนี่ยหรือการทำงานเนี่ย เหมือนจะง่าย แต่โคตรยากเลย
อืม
เหมือนจะง่ายแปลว่าอย่างเช่นหาความรู้เราจะหาความรู้เราจะเรียนข้อมูลเดี๋ยวนี้ใช้ ChatGPT ก็ได้
มีทุกอย่างอืม
ใช้ มีทุกอย่างแต่คำถามคือทุกคนก็เข้าถึง Data นั้นได้เข้าถึงเครื่องมือนั้นได้ ด้วยเงินราคาแค่700บาทต่อเดือน ถูกไหมเพราะฉะนั้น
ใช่
ถ้าเกิดเราใช้เป็นมันก็ใช้ง่ายแต่คนอีกกลุ่มหนึ่งก็ใช้เป็นด้วย แต่ถ้าเกิดเราใช้ไม่เป็นเนี่ยโคตรยากเลยก็แบบเชื่อแบบกูใช้ชีวิตยากมากนั่นนี่นู่นลำบาก Excel Query ไม่ได้ทำ VLOOKUP ไม่เป็นวิเคราะห์ข้อมูลไม่ได้ใช้ ChatGPT ไม่เป็น ก็จะเรียกว่ายากเลยอันนี้ก็เข้าสู่ยากเพราะฉะนั้นมันก็เลยใช้พี่ก็เลยบอกว่าตอนเนี้ยเหมือนจะง่ายแต่ก็โคตรยากเลย ประมาณนั้นเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นใครนักลงทุนหรือนักศึกษาที่จบมาแล้วอยากมาสอบ license อยากมาทำงานด้านการเงินอยากลงทุน อยากให้ศึกษาต่อเนื่องเรื่อยๆเรื่อยๆก็คล้ายๆกับการลงทุนก็เหมือนกับม.3 ก็ต้องมีม.6 มีม.6 ก็มีป.ตรีมีป.ตรีมีป.โทป.โทเสร็จมีป.เอก คิดว่าหลายๆคนคิดว่าจบป.เอกแล้วจบเลย มันยังมีเรื่องของการทำงานวิจัยที่จะเป็นผู้ช่วยมีเป็นรสมีเป็นสอีก แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ทำงานในวงการวิชาการมันก็จะมีอยู่คำคำหนึ่งที่เรียกว่า postdoc คือ เรียนหลังจบปริญญาเอกอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันเป็นความรู้ต่างๆเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้ว่าเฮ้ยไม่ใช่ไปสอบ license แล้วคิดว่าเฮ้ยตัวเองเก่ง หยุดทุกอย่างไว้แล้วก็ไม่หาความรู้อะไรเลยอันนี้อาจจะไม่ถูกต้องประมาณนี้นะครับ โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ส่วนใครจะติดต่อสอบถามก็สแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยครับ